เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของปู่จุก วันพุธที่15พฤศจิกายน2566เมื่อวันจันทร์เลขบนออก254เลขล่างออก62ของปู่จุก เดินมาได้ดีงวด วันจันทร์หลุดพี่น้องขอโทษขออภัยหลายหลุดเลย หลุดทั้งเลขวิ่งทั้งจับคู่ เลขหลัก2ก็มีอยู่ก็มีแต่28 29 20บ่เข้าขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง เลขมีเข้าไม่หลุดเนาะขอโทษขออภัยหลาย วันพุธที่15 2 5 6 6 6ลาวพัฒนา โค้งไปยัง ปู่จุก ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่าง3 4 5 6 7 8 เลขติดเลขวิ่นบนล่าง3 4 5 6 7 8ส่วนบนล่างวิ่งรูด4 8บนล่างวิ่งรูด4กับ8 4กับ8ก็มีตัวเน้นอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจับคู่ก่อน ส่วนจับคู่กัน หลัก3 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 5 8 ส่วนเลขวิ่งรูดบนล่าง เลขวิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 8 เน้นที่ 4 4 กับ 8 เน้นที่ 4 เน้นที่ 4 ส่วนจับคู่เน้นคู่เดียวหางเดียวแขนคักปัญญาพี่น้อง เน้นติด 4 47 48 ก็จะลืมนะ ปูเน้นให้ 46 ตัวเดียวโคโลแขนแขนพี่น้องเลย วันพุธที่15 พฤศจิกายน 2566ลาวพัฒนาปู่จุก เลขติดเลขวินกับตัวน้อยแน่เนาะพี่น้องเนาะตัวน้อยแน่3 4 5 6 7 8บนล่างวิ่งรูด4กับ8เน้นที่4ส่วนจับคู่ก็36 37 38 46 47 48 56 57 58เน้น46คู่เดียวหางเดียว ตัวกันตัวร่องก็จะลืมนะพี่น้องเลข9คู่เน้นแค่คู่เดียว ก็จะลืม47 48เลขเพราะว่าเลขติด4เพราะว่าเลขติด4เนาะพี่น้องวิ่งรูด4นี่ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งถ้าบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่จุกที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา ถ้าพี่น้องโชคหมานก็เริ่มแบ่งปันน้ำใจได้อพี่น้องเด้อ แอดก็สิเขียนตามนี่ล่ะ ก็ กรุงเทพ7 1 7 0 2 7 3 4 9 9ตามนี้แหละพี่น้อง พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้ ถ้าโชคถ้าหมานถ้าแตกบนแตกล่างเนาะพี่น้องเนาะมันกับบ่แน่บ่นอน พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอได้ครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งถ้าบ่มักก็ผ่าน ขอให้โชคโชคมันๆเรื่อยๆเฮง ปังๆสู้ผู้สู้คนมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม